พังไม่กลัวกลัวไม่แรงเจ้าของบอกจูนเต็มที่เลยไม่กลัวพังที่ผมจูนไปให้เนี่ยประมาณพริกเม็ดนึงพี่เขาบอกอยากเผ็ดกว่านี้หน่อยจัดให้3เม็ดก่อนไปดูกันว่าดีขึ้นไหมขอกดเต็มๆดู feel มันอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวขอไปจูนเพิ่มก่อนโอเคครับพริก6เม็ดไวกว่าเดิมบ้างป่ะ
อันนี้รู้สึกเลยรู้สึกเลย
เสียงเปลี่ยนมาดีกว่าเดิมเลื่อนกว่าเดิม
อ่า อัน
kick down มากว่า
ที่ดาวมา
ควันอ่ะ
ควันแทบไม่มีโชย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 นี่โชย
พังไม่กลัวกลัวไม่แรงเจ้าของบอกจูนเต็มที่เลยไม่กลัวพังใช่ป่ะพี่บอกแล้วว่าเอาให้เต็มที่เลยผมบอกแล้วว่าตอนนี้ที่ผมจูนไปให้เนี่ยประมาณพริกเม็ดนึง
อืม
พี่เขาบอกอยากเผ็ดกว่านี้หน่อยก็เลยจัดให้ไปประมาณ3เม็ดก่อน
อ๋อ
คือถ้าอยากเผ็ดกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาเติมอีก2เม็ดอันนี้ไป3เม็ดก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่ามันดีขึ้นไหมแต่ว่าเอาคันเร่งให้พี่เขาลองเลยดีกว่ามั้งไหนๆก็ออกไปแล้วทีเดียวเผื่อได้
เอา ตัวไหนครับ
ลองคันเร่ง
เอาตัวไหนพี่
เอา
ลอง1,990ก่อนก็ได้หรือว่า
อุ้ยมันไม่เนียนนะดิ
หยิบตัว4,900หน่อย FD 1
FD1 กล่องสีน้ำเงิน ECU อ่ะถ้างั้นเป็นตัวนั้นไปเลย
อืม
คือไอเดี๋ยวต้องบอกคนดูก่อนว่าไม่เนียนยังไงหมายความว่า สมมติคันเร่งไฟฟ้าตัว 4,500 จูนคอมหรือ 4,900 เนี่ย มันจะ สมมติเนี่ยเป้าหมายนะต้นทางอยู่นี่ปลายทางอยู่นี่ มันจะมี1ถึง14มันจะค่อยๆไปแบบนี้ แต่คราวนี้ถ้าเป็นตัว 1,990 เนี่ยด้วยความคุ้มไงมันมีแค่3โหมดแต่ต้นทางกับปลายทางมันเท่ากันมันก็เลยจะกลายเป็นว่าโหมด1อยู่นี่2อยู่นี่3อยู่นี่ เนี่ยความหมายของคำว่าไม่เนียนของผมไม่ใช่ว่ามันขับกระตุกดึกดักดึกดักนะคือมันไม่เนียนแบบนี้คือความละเอียดดีกว่าใช้ความละเอียดดีกว่า
อืม
แต่คราวนี้บางคนบอกว่าทำไมผมใส่ไปแล้วมันถึงกระตุกอันนั้นมันต้องไปอยู่ที่ไฟล์ remap อยู่ที่อะไรหลายๆอย่าง แต่ว่า ถ้าจูนปกติดีอะใส่ไปไม่เคยมีปัญหารถที่จูนกับผมทุกคันใส่คันเร่งไฟฟ้าได้แล้วไม่กระตุกแต่ถ้าเจอที่ อื่นใส่คันเร่งแล้วก็ตกเขาก็จะบอกว่าเป็นที่คันเร่งไฟฟ้าเป็นที่ไหนนะจริงๆแล้วไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันต้องไม่เป็นแต่ก็จะมีคันเร่งไฟฟ้าที่ไม่ได้คุณภาพบางยี่ห้อ ที่รถเดิมๆก็ยังกระตุกเลยอันนั้นก็ต้องเลือกกันดีๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองคันนี้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างใส่ไปเลยไหม
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเพราะพี่เขาบอกใส่เลยอยู่แล้วถูกป่ะพี่เขายุง่ายอยู่แล้ว
จะได้ค่อยเปิดทีเดียว ไม่ยุก็จะเอา
ก็คันเร่งตัวนี้ก็ 9,900 นะฮะตัวนี้พิเศษ
<laughs> ทำไมขึ้น
อ่ะ
ทำไมขึ้นราคา
เขาน่าจะเอาอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
เขาไม่ค่อยรู้ราคาหรอกมั้งลูกค้า
อืมเบาๆอยู่เดี๋ยวเขาได้ยิน
<laughs> ไอสัตว์คุยไปตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs>
ตัวนี้ใส่ยากไหม
ไม่อยาก
ก็ดึงออกมาแล้วก็ดึงล็อกขึ้นแดงขึ้นก่อนแล้วก็ดึงออก
ใช่ ใช่
กดแล้วก็ดึงออก
ใช่
เอาไม้เสียบเข้าไปแล้วก็ดันแล้วก็ดึงแล้วก็ดันลง อ่ะงงไอสัตว์อ่ะถือดิ
เอา
อ่ะเดี๋ยวให้เจ๋งใส่ให้ดูนะครับท่านผู้ชม เวลาใส่ครับใส่ง่ายๆครับเพราะว่ากูไม่ได้ใส่เอง
เสร็จแล้ว
เวอร์ไป
เหี้ยเสร็จแล้วเหลือแค่เสียบเข้านี้ก็เสร็จแล้ว
รุ่นอะไรยากฮุนได
เนี่ย
ฮุนไดมีพลาสติกนี่
ใช่ฮุนได
เอาผ่าเวลไฟมีพลาสติกอ่ะเร็วๆเฮ้เร็วๆเฮ้มึงก็พูดไปทำไป
เอาผ่านแล้วก็ ปาเจโร่
เดี๋ยวเราจะพาไปลองนั่ง นี่ดูมั่ง Ford Everest Ford Everest ทรงแม่งเท่เนอะแต่ว่าอะไหล่แม่งแพงมั้งคนเลยไม่ค่อย
แต่เครื่องถูก
ฮะ
เครื่องเบิกใหม่ตัว85,000
เฮ้ยพูดไปเล่น
คอร์สถูกคอร์สห้าถูกผมเบิกมาแล้วเนี่ย
ถูกกว่าอีซู ดูอีซูอีกอีซูเบิร์กไปแสนกว่า
85,000 มิสู้เครื่อง 240,000นะไม่เวกอะผมถามไปแล้วผมพามาตวงแล้ว
ไม่เวกนะ
240,000
พี่ผมว่าเป็นที่ตีนพี่แล้วขับรุ่นอะไรก็พัง พี่เบิกมาทุกรุ่นเลยเนี่ยแสดง
ฟอร์เนอร์ก็เบิกมาแล้วเครื่อง 3,000 นี่เขาวิ่งกี่คันมาวิ่งตัวที่งานไฟสีทองอะ
ฟอร์จูเนอร์ด้วย
พังเลยเหรอ
ร้านวิ่ง 700,000 กว่า
อะไรคันนั้นน้องพี่ขี่มา
โอ้น่าจะพังแล้ว700,000อะ
ใช่น้องพี่ขี่มาอยู่
ให้น้องขับอันนี้400,000แล้วมั้ง
300,000ไปปลาย
300,000 กว่า
มาเจ็ดโอ้เขาใช้พี่ใช้หนักทุกคันเลยเนี่ย
อีกคันมิตซูตูผมว่ามิตซูก็จะ400,000แล้ว รถ5 ปี5
นี่
ปีกว่า
รวมกันที่2 ล้านโลแล้วนะพี่ขับไปไหน2 ล้านโลเนี่ย
ก็คันหนึ่งก็ตับ300,000ทุกคันขับทุกวันอะ
แต่
ขับทุกคนเนี่ยคนละคันคนละคันคนละคัน
เหรอ โอ้โหของจริง
น้องพี่เขาอะขับจากสุพรรณมาเรียนที่นี่
รถนอน
อ๋อเหรอ
อ๋อ แสดงว่าเขาหลอกมึงแล้วเหยง
เขาบอกว่าขับมาเรียนทุกวัน
แต่กลับบ้านบ่อยว่างก็กลับ
อ่ะมึงขับก่อนเพราะว่ารอบที่แล้วมึงขับแล้วมึงรู้อาการไปพี่ปะ
คือรถเลยพี่
จะได้รู้ว่าต้นพี่เขาพอไม่พออ๋อแต่พี่เขาเคยยังเล่นไฟฟ้าอยู่แล้ว
ว่าอันนี้ถ้ามันมีเหมือนมันลึกไปหน่อยอ่ะเพราะผมขับคันเร่งไม่จมอยู่แล้ว
ถ้าขับคันเร่งไม่จมคันเร่งไฟฟ้าช่วยได้เยอะ
ใช่ ผมไม่ได้ขับเร็วแต่แค่เรา ไม่ค่อยได้เบรก
โอ้โห ไอตอนแรกก็ว่าทำไมเครื่องถึงเปลี่ยนแบบอ๋อพี่เขาวิ่งเยอะใช่ไหมเงี้ย ขอกดเต็มๆดู feel มันอีกทีหนึ่งไป คลิกให้เราเล่นเกียร์ได้ไหม
ได้
ใช่
อันนี้สี่ ถ้าลากไปก็ได้
โอเค อ่ะเดี๋ยวขอไปจูนเพิ่มก่อน โอเคครับพริก6เม็ดฮะ เราจะมาดูกันว่าพริก6เม็ดเป็นยังไงปกติ พวก Ford Mazda เนี่ยผมจะจูนพริกไม่เกิน2เม็ดแน่นอน แล้วอันนี้มีหัวฉีดแล้วด้วยมันก็จะยิ่งจูนไม่เกิน2เม็ดมันต้องจูนน้อยลง แต่อันเนี้ย ไม่รู้อ่ะพี่เขาชอบเผ็ดๆ
พี่บอกพี่ไม่ต้องการแล้วกูต้องการกาแฟ
ตอนนี้ไม่ต้องการพริกต้องการกาแฟ พี่เขาบอกขอเผ็ดๆหน่อย เดี๋ยวจัดให้ลิ้นจา เฮ้ยพรุ่งนี้อย่ามาสายเว้ย
อืม
มันไม่เกี่ยวกับดึกกับไอ้กับดึกก็ได้โบนัสไปแต่มา
อืม ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
สายก็โดนหักไป
ยังไม่ได้ว่าอะไรนะ มาเวลาเดิม
วันนี้มากี่โมง
8:30
เหมือนเดิม
ก็เวลาเดิม <laughs> ผม
<laughs> อ๋อ
เสมอต้นเสมอปลาย
โดน
เออเดี๋ยวพี่หาว่าผมเปลี่ยนไปไง
อ๋อถ้ามาเช้าเดี๋ยวไอ้เจ๋งมึงเป็นอะไรไปปะเนี่ย
เออใช่
แต่ถ้ามึงมาช้ากูไม่ต้องทักเลยอ๋อ
เออ ถูกว่าล่ะ
ก็กูก็ใช่ใช่
ผมก็อยู่ในเลทเวลานี้ทุก
อันนี้จูน6 เม็ดแล้วนะ ไวกว่าเดิมบ้างป่ะ
อันนี้รู้สึกเลยรู้สึกเลย
เสียงเปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนดึงกว่าเดิมแล้ว
โอ
เฮ้ย้
ย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ๋งไอ้เหี้ยเจ๋งไอ้เหี้ย
ทดสอบโช้คอีกแล้ว
พี่พี่เขาน่าจะชอบนะ
เจ๋ง
ได้ทดสอบ
กูไม่อยากทดสอบ
แต่บางทีมันเหมือนไม่
เกียร์มันไม่นี่แล้วแต่จังหวะมัน
ใช่ ใช่แต่อู้แต่ไปดี
มาดีกว่าเดิมเลื่อนกว่าเดิม
ดีดีเลยอ่ะ ต้องให้พี่เขาลอง
นั่งก็รู้สึกอะไร
อุ้ยแป๊บเดียวเองนะ
อย่าให้พี่เขาลอง
อ่ะ
กูเห็นที่มึงเล่าแล้วกูไม่อยากลอง คนไหนครับ
อีกคนนึงแต่คนนี้ยังไม่รู้
อ๋อ เอาอย่างนั้นอย่าเลย
แต่อีกคนนึงเขาไอ้
สายเลือดเดียวกัน
น้อง แต่น้องเขาใส่แบบโอ้ย ใส่แบบไม่ยกเลยอะ
แข่งรถมันแข่งรถมันกันนั่นเอง
แล้วเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าพี่ไว้ใจผมเถอะอะไรวะโชคไว้ใจโชคผมเมื่อหรืออะไรนั่นแหละ โอ้แต่อีกคนนึง
คนไหน
คนนั้นที่หน้ายู่
อ๋ออีกคันนึง
ใช่คนละคน
พอแล้วขับรถเลย
เขา
อ๋อพี่ดูหน้าผมสิ
เขาบอกพี่
เปิดมาหายไปเลยอ่ะ
หน้าแหว่งเข้าไปเลย
ผมนี่ก็ชนมาแล้วชนมา10 ล้อ
ไม่ นั่นแหละดีแล้วที่ไม่ได้ให้ขับอ่ะเอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
โอ้แต่คนนั้นพีคจริง
นี่หลังจากคลิปนี้ออกไปไม่มีเพื่อนให้ยืมขับแล้วนะตั้งแต่เปลี่ยนเครื่องไป 3-4 คันเนี่ย
เปลี่ยนทุกคันยิงใช่ไหม
รถที่บ้านเปลี่ยนทุกคันเลย
แต่ใช้ถึงขนาดนั้นก็คุ้มนะ
อืม
นี่ตั้งแต่ออกรถมากูยังไม่เคยเกียร์ไหนถึงแสนเลย
ใช้เยอะ 300,000 กว่าทุกคัน
ใช่ อ่าอัน
kick down มากว่า
ที่ดาวมา
ควันอ่ะ
ควันแทบไม่มีโชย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 แต่เดินดี
โอเค โอเคโอเคโอเคเบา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  ตอนแรกพี่เขาจะไม่ใส่คันเร่งไฟฟ้า แต่เขามาคิดดูแล้ว ไอ้เหี้ยถ้าแต่งรถ0 บาทแดก 3,000 มันจะไม่ balance กัน งั้นใส่คันเร่งดีกว่า 4,900 กิน 3,000 ยังแต่งรถเยอะกว่ามันเลยรู้สึกแบบอะไรแบบนี้ไง
อ่าใช่
ไม่งั้นมันจะรู้สึกแปลกๆนะกลับไปเหี้ยวันนี้เขา จูนฟรีที่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกินไปซะเยอะเลย
ไม่เสียค่าทำรถเลย
มันรู้สึกแปลกๆนอนไม่หลับนะ
ไม่หลับไม่หลับเอาซะหน่อย
เอาซะหน่อยพี่เอาซะหน่อย ดีเหมือนกัน
แล้วรอก็นานเหมือนกัน
มาวันวุ่นๆซะด้วย
นึกว่าพี่เขากลับบ้านไปแล้วทีแรก
ไอ้เจ๋งถามพี่เขาไปไหนวะหาไม่เจอ พริก6 เม็ดเผ็ดกำลังดี แต่ผมต้องบอกพี่ก่อนนะอันนี้คือ ผมจูนเกิน limit ไปหน่อยหนึ่ง
แต่ผมไม่ได้ขับเต็ม
เพราะว่า เหตุผลเพราะว่าถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆอ่ะเวลาเขาเปลี่ยนหัวฉีดอย่างเงี้ยอย่างพี่เปลี่ยนหัวฉีดแล้วใช่ไหมล่ะเขาจะต้องมีปั๊มมีปั๊มติ๊กมีระบบน้ำมันคือมันต้องตามมาหมด
อ่า
พอเนี้ยมันไม่มีปุ๊บผมก็เลยจะต้องเค้นบางอย่างค่อยๆเพิ่มขึ้นมานี่ยังไม่สุดนะ
อ่า
มันเค้นไปได้อีกแต่ว่าให้พี่ลองใช้ก่อนถ้าพี่ใช้แล้วพี่ชินยังไม่พออีกมาเพิ่มได้ไม่เสียตังค์แต่ว่า
ไอ
ผมจะบอก
อันนี้เหมือนจะหัวฉีดเดิมมั้ง
เอ้าพี่บอกเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้ว
ไอที่อันเขาเปลี่ยนกลับไปหัวฉีดเดิม
โอ้ถ้าเปลี่ยนหัวฉีดเดิมก็ถือว่าไม่ผิดปกติแต่เค้นนะแต่ไม่ผิดปกติเพราะว่าถ้าเป็นหัวฉีดใหญ่อะเดี๋ยวผมเล่าให้พี่ฟังก่อนสมมติรถเดิมๆจูน
อ่า
50% สมมตินะก็จะจ่าย 50% แต่ถ้าเราเปลี่ยนหัวฉีดปุ๊บ เราต้องจูนลดลงมานะไม่ใช่ว่าพอเปลี่ยนหัวฉีดแล้วต้องจูนเพิ่มนะเปลี่ยนหัวฉีดต้องจูนลดใช่อันนี้ที่ผมเค้นแล้วผมบอกว่า
อ่า อ่าใช่ใช่มันปล่อยเยอะกว่า
มันแปลกๆเพราะว่านึกว่าหัวฉีดแตงถ้าบอกว่าเป็นหัวฉีดเดิมอย่างเงี้ยถือว่าเค้นไปไม่หนักเท่าไหร่
ทีแรกผมอะขับระดับ300,000ขึ้นทุกคันมีคันนี้แตกคันแรก
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าพวกผมฟอร์เนอร์นั่นเก็บ
ที่เดี๋ยว 300,000ก็มีโตโยต้า
ฟอร์จูเนอร์ตัวแรก KD
พอโยต้าแรก
ไททันไมเวก
ไมเวก
ไททัน 2.5 VG
โอ้โหไททันสองรุ่นเลย
สตาด้า CM 40
อ่า
แล้วก็มีคันนี้
อ่า
แล้วก็ล่าสุด BM ก็แสนกว่าโล BM แสนกว่าละ
เขาขับกันที่บ้านพี่นี่ไม่ค่อยได้เจอกันมั้ง
ก็ห้าคนก็ออกคนละคันนะพี่คนละคันคนละคันแต่รถใช้ด้วยกันไงหยิบคันนี้ไปคันนี้ไปใช้ด้วยกันอะไรเงี้ย
เหรอโอ้โหแม่งขับยังไงให้ได้ขนาดนั้นวะไม่ธรรมดา
HRV คันใหม่แล้ว50,000ละ2 ปี60,000ละ
โอ้ย น่าจะขี่ทั้งวัน
นี่ กูซื้อเพลไฟมาจะ2 ปีแล้วยังวิ่งได้แค่20,000 กว่าโลเอง
เวสป้าวิ่ง30,000 โลแล้ว
ขับไปไหนเนี่ย
ขับวันละ2 กิโลมาตลาดเนี่ยขับไปไปบ่อยไปกลับไปกลับ
น่าจะไปหลายรอบ
คุ้มพี่เอาใช้คุ้มนี่เวลาซื้อน้ำมันเครื่องนี่ต้องซื้อยกลังนะผมมีขายยกลังนะเผื่อพี่เอาไปใช้ <laughs> ซื้อยกลังไปเลย โอ้โหสุดจริง โอเค
แต่มีคันนี้คันแรกที่มันท่อน้ำมันแตกแล้วพัง
อ๋อแต่เมื่อกี้ยังคุยไม่จบแต่คันอื่นไม่
คันอื่นยังไม่เคยเจอ เพราะคันนี้ความร้อนมันยืนพื้นร้อยนะ
ก็คือ
ถ้าขับเรื่อยๆ
ส่วนมากรถจริงๆมัน90 100หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่มีตัวเลขเป็นดิจิตอลบอกเหมือนที่พี่ติดอะไรพวกนี้มันเวลามัน100หนึ่งมันไม่ได้ขึ้นไงมันอยู่เท่าเดิมแต่ถ้า105มันจะกระดิกหน่อยนึงอะไรแบบนี้จริงๆรถทุกรุ่นอ่ะมัน100อยู่แล้วแต่คราวนี้ ที่พี่บอกก็คือความเปราะบางของรุ่นนี้คือพอพี่ใช้เองพี่เลยเห็นว่าแสนโลเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือพวกท่อยางแตก
ใช่ใช่ ควรที่จะเปลี่ยน
ก็ไปเช็คท่อยางเช็คอะไรแบบนี้แต่ถ้ารุ่นอื่นไม่ต้อง
ใช่ใช่ รุ่นอื่นผมก็ไม่เป็นไรนะใจผมใช้
จากที่พี่ใช้มายังไม่ต้องแต่ถ้าคนอื่นก็ต้องเช็คหน่อยดีกว่า
ไม่เคยพัง ใช่ไม่เคยพัง
เช็คหน่อยดีกว่าแต่ถ้ารุ่นนี้เปลี่ยนเลย
แต่ปัญหาคือเปลี่ยนที10 กว่าเส้นเลยนะ
มันแพงไหมล่ะ
หมื่นกับ20,000อะ
หุ้ยท่อยางนะ
หมดทั้งคันอะ15,000
มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่ ผมก็ยังงงว่ามันถึงแพงเหมือนกัน
โอ้ถ้างั้น เขาต้องเลือกเปลี่ยน
ก็มันไอ้ท่อบนท่อล่าง
แสดงว่าท่อแต่ละท่อนเนี่ยมันมีโค้งมีอะไรของมัน
10 กว่าเส้นอะ แยกกันหมดเลยพี่ใช่แยกกันหมดเลย
มันไม่ใช่เป็นท่อตรงๆโง่ๆไม่ใช่โอ้ถ้างั้นก็ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียว
ไม่ ก็ผมทำก็ทำที่บอกอะอู่
แต่ไม่แต่หมายถึงว่าท่อยางเนี่ยเราต้องเบิกอย่างเดียว
แต่เบิร์กศูนย์เหมือนกันเบิร์กศูนย์
คือเปลี่ยนที่ไหนก็ได้แต่ต้องเบิก
แต่เบิร์กศูนย์ใช่
นี่ขนาดเบิกมาเปลี่ยนข้างนอกก็ยังหมื่นกว่าเลยโอ้โหเอาเรื่อง
อ่าใช่ใช่
ถ้างั้นก็ขับ D-Max ก็ได้ครับท่อยาง2ท่อนประมาณไม่กี่ร้อย
ใช่ใช่มีสูตรดีกว่า
วีโก้ก็ไม่กี่ร้อยอะโตโยต้าก็ได้
ใช่ใช่ ใช่
มิตซูแต่มิตซูไม่ไอตัว
ผมเป็นไมเวก
ไมเวกอะ
อ่า
ตัวไมเวกมีความร้อนไหม
มีผมเปลี่ยนมานานแล้ว
หมายถึงแล้วฝาเฝอดันโก่งอะไรไม่มี
แต่ใช้ ปั๊บแตกเหมือนกัน
อ๋อแตก
ยกเครื่องไปแล้ว
อ๋อ
แต่ผมอะมันอุดมันมีอย่างคือ EGR มันบนหลังเครื่องมันอยู่ในตัวเครื่องท่อมันอะต้องอุด เขาไอดีมันมี4สูบใช่ไหมแต่มี 5รูต้องอุดรูที่5เพื่อให้
อืม อืม
EGR มันย้อนไปฝั่งนู้น
อืม
ก็มันอุด EGR อุดตั้งแต่ต้นอะ เพื่อให้ไม่ให้ว่ามันแตกข้างหลังส่วนใหญ่ที่แตกอะ
อืม อืม
แตกสูบสุดท้ายเพราะมันอากาศมันวนจากสูบข้างหลังไปด้วยมันไม่อยู่ข้างนอกเหมือนพวกอีซู
อืม นี่พี่ มีคนเถียงกันเรื่องอันนี้ไม่ได้มิตซูนะผมมิตซูมองไม่เห็นภาพผมไม่ได้เจอรถเยอะอย่างอีซูเนี่ยก็มีคนบอกว่าไม่อยากอุดน้ำกลัวสูบหลัง จะแตกเหมือนกันในอนาคต
แต่ผมไม่อุดมิซูไม่อุดน้ำเลยคือทุกอย่างเดิมหมด
อืม
อุดแค่รูไอเสีย มันจะมีรูที่5เพื่อจะเอาไอเสียวนไปหลังเครื่อง ถ้าอีสูบจะเป็นท่อแยกอยู่ข้างนอก
เขาแยกวนข้างนอก
มิซูท่ออยู่ในเครื่องเลย
อยู่ใน
ในเสื้อสูบเลย
อ๋อโอเคถ้างั้นไม่เกี่ยวกับตัวอุดน้ำแต่คราวเนี้ย
มันเลยร้อน มันอยู่หลังเครื่อง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตอนนี้เขากำลัง มีบางกลุ่มเถียงกันเรื่องตัวอุดน้ำกับท่อน้ำวน เขาบอกว่าถ้าอุดน้ำความร้อนจะสะสมถ้าวนก็จะไอ้นี่
อ๋อ รถผมไม่อุดเลยเดิมไส้เดิมหมดแต่แค่เปลี่ยนหม้อน้ำ
อืม อันนี้ต้องหาคนใช้งานแบบพี่แล้วก็
แล้วก็วาล์วเดิมนะเพราะผมตอนแรกผมใช้เปลี่ยนวาล์วเป็นวาล์ว76อ่ะที่เราใช้กันอ่ะ
เอาไม่ดีเหรอเขาเปลี่ยนเยอะนะ
มันเย็นไปเสื้อแตกเลย เย็น
เย็นไปแล้วเสื้อแตกไงอ่ะ
ก็เรากดคันเร่งเครื่องมันเย็นนะพี่มันเหมือนหดอ่ะมันเป็นอลูมิเนียมขยายเยอะหดเยอะแล้วเรากดคันเร่งเลยได้ออกตัวสักพักไม่นาน
อ่าใช่ใช่ใช่ เอา อ๋อพี่สตาร์ทได้พี่ก็เอาเลย
ก็ไม่คือก็ขับปกติแหละแต่พอเรา20เงี้ย20 25 บูทอยู่วันเนี้ยแต่เรากดแต่มันยังเย็นอ่ะ
อืม
มันก็แตกแต่ใช้สักพักนะแตกอารมณ์แล้วถึงจะแตก
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยไอ้ไม่ค่ามิสูไอระบายมันเยอะ
ไม่แต่คนที่เขาไม่เปลี่ยนวาล์วก็แตกนะ
แตกเพราะมันร้อน
เพราะว่ามันมีปัญหาที่ตัวเสื้อมันเออมีปัญหาที่ตัวเสื้อมัน
มันร้อน แต่ส่วนใหญ่เสื้อไม่แตกจะเป็นฝาแตก ผมเนี่ยเสื้อแตกคนแรกๆเลย
อ๋อของคนอื่นเขาจะฝาแตกของพี่เสื้อแตก
ฝาแตกใช่ แต่ถ้าผมอุดตามที่ผมพามาอุดรูที่5แล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำแต่วาล์วเดิมนะวาล์ว 82แต่เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็วิ่งมาระยะสัก200,000แล้วก็ยังไม่เป็นไร
อะไรก็ อืม อืม ไม่รู้อ่ะผมยังไม่เคยเจอเดี๋ยวคนที่ฟังอยู่ถ้าใช้อยู่ก็ลองเอาไปประมวลแล้วกันแล้วก็ไปปรึกษาคนที่ถนัดเลย
แต่ผมใช้น้ำยาหม้อน้ำของโตโยต้านะไม่ใช่ของมิซู ว่าเคยทำเองอ่ะลองเล่นๆอ่ะ
อ๋อ อ่า
โตโยต้ามันทนได้เยอะกว่า
เหรอ
100 กับ 120นะก็จะเดือด
เคยเห็นเฟกทำอยู่แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วเคยดูอยู่แล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยว
แต่ต้องเป็นโตโยต้าเบิร์กศูนย์นะมีของปลอมด้วยนะ
อืม อืมอืม
ต้องเบิร์กศูนย์อย่างเดียว
ทางนั้นก็ดูกันเอานะครับผมไม่มีขายนะอันนี้พี่เขาแนะนำเฉยๆนะเป็นคำแนะนำ
แล้วแต่คนชอบ
เออเอาไปคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะเชื่อนะแต่ว่าพี่เขาใช้จริงอันนี้
นั่นเราก็ได้
เอาไว้ให้ประมาณนี้ถนัดไหมพี่
ไอ้เจ๋ง
ไม่ใช้บ่อยอยู่แล้ว
ขอดูไมค์คันนี้ก่อนคนอื่นเขาจะได้
อันนี้300,000 กว่า
อันไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรนะเรียวๆ
ไหนวะเออโห400,000เถอะพี่เอ้ย397เนี่ย
39แล้ว
400,000
ตีว่า400,000นี่พี่เขาใช้หนักจริง
รถป้ายแดงนะ
คันนี้อ๋ออะไรป้ายแดงโอ้โห
ป้ายแดง ออกมาโชว์วันแรกอะจองวันแรกเลย
เย็ดเค
ป้ายแดงทุกคัน
ไอ้ทุกคัน
ของจริง
ไฟเนอร์ก็ป้ายแดง10-20 ปีมั้ง ตัวแรกปี2005
ของจริง
เอาเรื่อง
ซื้อแต่มันยัง1.2 ล้าน
ไอ้เหี้ย ขับยังไงให้ได้400,000 โล เจ๋งน่าทำคอนเทนต์นะขับรถคันนึงให้ได้400,000 โลอ่ะเดี๋ยวกูให้มึงหยุดงานเดือนนึงไปขับมา
ขี่ไม่ถึงไม่รู้จะไปไหน
ขับยังไงวะ400,000 โลเนี่ยวะสุดยอดเลยนะ โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมากๆยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ อยากชมแบบไหนอยากชมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้ฮะเดี๋ยวจะทำคลิปหลายๆแนวนะฮะ ใครที่มาทำรถแล้วไม่ได้เจอผม ไม่ต้องตกใจครับกูนั่งอยู่ในห้องข้างในนู้นจะเขียนไฟล์ช่วงกลางวันจะวุ่นๆหน่อยแต่อย่างอันเนี้ยเขาก็มาตั้งแต่กลางวันนะแต่ว่าวันนี้คิวเยอะจริง ก็เลยได้ดึกหน่อยพอดึกปุ๊บมันว่างว่างเนี่ยผมก็จะไม่รู้จะทำอะไรคือมันไม่ต้องมาเขียนไฟล์ส่งคันนู้นคันนี้แล้วก็เดินเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยโหรถมันวุ่นมากเลยผมต้องคอยดู ส่งไฟล์ให้ทุกๆคันเดินออกมาจูนบ้างแอดมินตอบคำถามอยู่ก็ถามกันไปถามกันมาบ้างคอยดู ตัดต่อบ้างว่าจะตัดแบบไหนใส่อะไรเพิ่มไหมเขาก็จะคอยปรึกษากันอยู่ในห้องคือผมทำหลายอย่างอันนี้ต้องเข้าใจกันนิดนึงก็ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะส่วนถ้าอยากจะ ถ่ายรูป ผมถือว่าเป็นเกียรตินะของผมถ่ายรูปเนี่ยผมจะรีบมาถ้าผมไม่ได้ขี้อยู่นะ บอกได้เลยแจ้งน้องๆได้เลยเดี๋ยวผมเดินออกมาจากการให้ไม่ต้องห่วงเลย โอเคนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนสวัสดี